สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่รับชม คลิปนี้นะครับ ผมลูกอีสานคนไทบ้านนะครับพาพี่น้อง อยู่ทงอยู่หน้าคือเก่านะครับ มาจอบนกกระย่างนะครับ นกกระย่าง ผมขี่รถมาบินหนีเบิด <laughs> นะครับเนาะ นะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ มาพ้อกับพี่น้องยามเช้านะครับเบิ่งบรรยากาศเป็นครึมๆหนาวๆเลยครับพี่น้องครับ มีลมมีหยังเริ่มมาแล้วนะครับบ้านผมก็ เพิ่งจะมีลม สีหนาวๆมาเนี่ย เมื่อวานก็มื้อนี้ครับเริ่มหนาวมาเนี่ยเห็นบ่นกก็ยังบินอยู่ นะครับ มันจะมาลง นี่แหละครับ เป็นหมู่เป็นฝูงเลยครับ ผมขี่รถ มาจอดว่างันนี้ บินแตกสวนนี้เบิดจักไปไสบุบัน <laughs> นะครับ พาพี่น้องมาจอดอยู่เถียงนี่ นะครับ สิไปซุ่มดีซะก่อนผลบินว่อนอยู่นะพี่น้องนะแต่ว่าสีลงอยู่ ผลบักหลายหนึ่งนะครับ ก็ยังหารอรับชมกันครับพี่น้องครับ รอลุ้นไปนำกันพี่น้อง จะหมานหรือบ่หมานนะครับมื้อนี้เป็น หน้าน้ำท่วมนะครับ พี่น้องที่ผมถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนั่น ถ้าท่านผู้ชม FC นั่นยังติดตามคลิปผมอยู่นะครับเป็นหน้าน้ำท่วมนะครับหม้องอื่นเขาบกเบิดล่ะ อันนี้ยังบ่ทันได้บกอยู่ นะครับ ยังบ่ทันได้บกบาดนี้พวกนกกระย่างนกเจ้านะพี่น้อง นะครับ มาหลายยามเช้าๆนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาแต่เช้านะครับ มาแต่เช้า บ่ผิดหวังอีหลีแต่ว่าหลายอีหลีแต่ว่า จักสิมาอีกหรือบ่ผมขี่รถมาจอดบินหนีบ่ล่ะ <laughs> บ่ทันได้ส่องกล้องจ่อยพี่น้อง นะครับเนาะ <coughs> ขออภัยครับ กะ ถ้ารอรับชมไปนำกันครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมไปนำกันสิมีตัวเขามาบ่ แต่ว่าผมว่ามีแน่นอนล่ะแต่ว่าจักสิลงหรือบ่ลงนะบ่ตัวหนึงกำลังบินเข้ามา แต่ว่ามันอาจจะเห็นผมเลยบ่ลงนะครับเดี๋ยวผมสิหลีก่อน เนาะพี่น้องเนาะคันมีตัวเข้ามาเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผ่านสโคปแคมหรือว่า ผ่านโทรศัพท์ของผมนี่ล่ะนะครับเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ เข้ามาตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าไกลซะเหลือเกิน นะครับ ไกลแฮงพี่น้องประมาณ100กว่าเมตรนะครับ เมื่อหันบินเข้ามานี่อยู่ บินเข้ามาลงหม่องนี้ครับ แต่ว่าผมตีงมัน กำลังสิจอบอันนี้มันก็เลยบินออกไป นะครับ ผลครับพี่น้องครับ คู่หนึ่ง แต่ว่า ประมาณ80เมตรนะครับ ย่างบ่เศร้าเลย ใส่เลยนี่อีกตัวหนึ่ง นะครับนี่อีกตัวหนึ่ง3ตัวนะครับ กำลังลงใหม่เลย ย่างอยู่เสา นี่ตัวนี้ย่างมาพี่ละ80 เมตรโมนาจะถึงครับพี่น้องครับเพราะว่าผมตั้งกล้องไว้40 เมตร จะลองเพื่อรัดมึงบ่ นะครับ เดี๋ยวหามาไกลๆกันครับ นี่2ตัวครับ ครับพี่น้องครับ มันโมเป็นทาหรอกครับพี่น้องครับหมองที่ผมพาไปเบิ่ง ไปจอบนั่นหมองต้นคลิปนั่น นะครับ มันน้ำไหลแล้วมันไกลนะครับมันลงอยู่ครับมันก็ลงไกลนะครับ ไกลเต๋อก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปส่องเมืองนกเขา โน่นมหาลัยนำไปจอบนกเจ้าอีกหมองหนึงนะครับเนาะ นะครับจังรอรับชมไม่ ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะครับอันนี้สิเป็นข้าวโพดนะครับพี่น้องครับข้าวโพดอาหารสัตว์ นะครับ อันนี้เพิ่นปลูกก้อนหมู นะครับเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นก็ลงเลย นะครับลงข้าวโพดจังว่าใหญ่กว่าหมู่นะครับไปครับพี่น้องครับผมสิพาพี่น้องไปพูดละนะครับไปหม่องใหม่นะครับ นกเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้งาใหม่บังอยู่ ลองไหมครับ โอ้ยบ่ถือครับถืองาใหม่ เขาครับพี่น้องครับ ยังวะ โอ้ยไปซ้ำครับ ตึกใส่สันว่าหัน มันลบบ่ โอ้แบบนี้ต้องรีบพาไปพี่น้องเบิ่งครับ เจ้าครับพี่น้องครับ ลอยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตกไสบ่นี่ เสียงนกเขาก็หลาย ไสบ่ล่ะตกลงไสบ่นี่ <coughs> โอ้นี่ครับได้อีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับ นกเจ้านกเจ้านะครับ นะครับ นี่มันลงอยู่นี่หลายหลายครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องสุ่มเอานะครับ ต้องจอบเอาดีๆนะครับไปจอบต่อครับพี่น้องครับ จอบในป่าพี่ละ <laughs> บินเขามาลงหลายอยู่ครับพี่น้องครับ มันบินวนอยู่นะครับแต่ว่าท่านได้ลงนะครับ ว่าหันนี่อยู่นี่ ลงมาข้าวหนึ่งก็บินขึ้นไปครับผลบินอยู่ถึง ครับสิลงแล้วสิลงแล้ว นะครับรอติดตามยาวๆครับพี่น้องครับ เมื่อหันนี้ผมจอบนกครับพี่น้องครับได้ยินเสียงไก่ป่า นะครับ ผมก็เลยลองย่างเอาเบิ่งแม่นอีหลีครับ บินปึ๊บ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 เขาทางไหนพุ่นครับพวกกันเขาทางไหนพุ่นโอ้ เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิได้มา จอบอยู่ครับส่วนน้องมาจอบอยู่นะครับ เห็นได้บินปึ๊บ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 ขามไปพุ่นนะครับได้ยินพูดผมจอบนกอยู่พุ่น เห็นได้ยินเสียงห้อง ได้ย่างมาเบิ่ง มีดีครับพี่น้องครับ มื้อหน้า ส่วนน้องมาให้อะครับ นะครับพุ่นครับนกเจ้าครับ พุ่นพุ่น เบิ่งเด้อผมจะซูมให้เบิ่งครับ ซูมเข้าใกล้หลายมันก็บ่เห็น นะครับ ตัวหนึ่ง แน่บินไปซ้ำ พุ่นเหลืออีกตัวหนึ่ง เขาใหญ่ครับพี่น้องครับ สิไปแล้วสิไปแล้ว โอ้ยบุดโดนครับพี่น้องครับ โอ้เสียดายแฮง โอ้ยไก่เนาะครับ นกเขาครับ เรียบร้อยครับ ได้มาอีกแต้มหนึ่งครับ นกเขา นกเขาขี้กระโตด นะครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ สวยแหน่จักหน่อยนะครับตัวนี้ บรรยากาศไปนำ ข้างเฮือนผมนั่นกำลังไถปลูกข้าวโพดครับ นะครับ กะแถวนี้เพิ่นบ่คือสิบ่ปลูกหรอก เพราะว่าน้ำมันท่วมว่าหั่นนะครับ สองตัว <laughs> นะครับพี่น้องครับ กะมามื้อนี้ได้แค่สองแต้มอีหลีครับมื้อนี้ <laughs> นะครับ พลาดก็หลายแฮง โอ้ย เสียดาย นกเขาก็ นกเขาใหญ่นะครับพี่น้อง อันนี้มันก็สวยล่ะนะครับ ผมเลยกลับออกมานะครับ บรรยากาศนะครับ เถียงนาน้อยผม <laughs> อันนี้ปลูกข้าวโพดครับพี่น้องครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ กะมื้อนี้ได้แค่สองนะครับ กะอาทิตย์หน้าหรือมื้อหน้าเฮาจั่งว่ากันใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้กะสวยแน่ล่ะนะครับ ผมก็ขึ้นมา สิไปหาน้องอยู่ นัดกับน้องไว้นะครับ ก็จั่งเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ ลาพี่น้องไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เอา เอา โอ้ย บักเตี้ยเอ้ย